สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมา แกะกล่อง นะครับสว่านไร้สายนะครับ ยี่ห้อ XCORT นะครับ Discover Your Power นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะ กล่องดูเลยนะครับ ที่จริงมันแกะไปแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาวัดโวลต์ ของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวแกะกล่องก่อนปุ๊บ นะครับ การซื้อนะเขาจะแถมกล่องพลาสติกแบบนี้มาให้ด้วยครับ นะครับ จะมีคู่มือนะครับ การใช้ นะครับ เป็นคู่มือซึ่งเป็น ภาษาอังกฤษ นะครับ เป็นภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทย ยี่ห้อ XCORT นะครับ Discover Your Power นะครับ Cholesterol ก็คือแบบประเภท ไร้แปรงถ่านนะครับ นี่ก็เป็นใบรับประกันนะครับ เป็นการันตีคุณภาพคุณภาพนะครับ รับประกัน น่าจะ1 ปีนะครับ รับประกัน 1 ปี XCORT นะครับ 20 โวลต์นะครับ 20 โวลต์ เป็น brushless motor ก็คือมอเตอร์แบบไร้ถ่าน ไร้แปรงถ่านนะครับ รุ่นนะฮะ ดูรุ่นนะครับ XDC 080 แล้วก็ 21นะฮะ ไม่ใช่0 21 BLD แล้วก็ O นะครับ เป็น XCORT นะครับ ใบรับประกัน อ่ะ มาดูตัว นี่คือตัวสว่านนะครับ ตัวสว่าน นี่ตัวแบตนะครับ เดี๋ยวจะใส่แบตให้ดู เดี๋ยวเราจะมาวัดแบตกันนะฮะ แบตเป็น กี่โวลต์นะครับ การใส่ การถอดนี่ก็ถอดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ใส่ไปอย่างนี้ นะครับ นี่ฮะ ที่จริงตัวนี้เขาแถมมาให้นะครับ ตอนเอาออกเราก็ หมุนออกง่ายๆง่ายๆครับ หมุนออกง่ายๆนะครับ ใส่ไป นะครับ นี่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ จับตรงนี้ มี2ระดับนะครับ1ก็คือความแรงของดอกสว่านนะครับ นี่หมายเลข1นะหมายเลข2ก็จะแรงนิดนึงฮะหมายเลข2นะครับ2ระดับนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟ LED ส่องนะชิ้นงานแล้วก็มีไฟแสดง แบตเตอรี่นะครับตอนเรากด เราสามารถล็อกได้นะฮะโดยกดตรงนี้ ไว้กึ่งกลางนะฮะไม่สามารถกดล็อกได้ นะครับแล้วก็มีสายหิ้ว แบตเขาเขียนไว้ว่า XCORT Discover your power 21 volt นะฮะ200มิลลิแอมไอ้2,000มิลลิแอมหมายถึงกินไฟ นะครับ ถอดออกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งมีแบต นะฮะมีแบต2ลูกมาให้นะครับ เป็นของแท้นะครับ XCORT นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาวัดแบตนี่ที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จ นะที่ชาร์จ เป็น DC นะครับ 1.3 แอมป์ DC นะครับ output ก็คือ 21 โวลต์ก็คือ 21 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ charger นะครับ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ก็คือตัวสว่านใช้งานเดี๋ยวเราจะมาลองเจาะ เหล็กเจาะไม้ให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองวัดดูก่อน ครับเดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบวัดนะครับวัดโวลต์ว่า จะได้โวลต์ ประมาณเท่าไหร่นะครับปกติแล้วนะฮะ โวลต์ก็จะไม่ถึงนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวยังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ ยังไม่ได้ชาร์จให้เต็มลองวัดดูก่อนนะประเมินค่าดู โดยใช้ตัว Smart Multimeter ตัวนี้วัดนะครับเป็น auto นะครับ เดี๋ยวจะวัด ว่าได้สักกี่โวลต์ นะครับ รู้สึกว่าทางด้านขวาจะเป็น นะครับ ด้านนี้ให้เป็นขั้วบวกนะดูก่อนนะฮะโวลต์มันจะขึ้นเองนะครับว่าขั้วบวกขั้วลบ เป็น DC นะครับ ผมกดลงไปตรงนี้นะ แป๊บนึง ไม่เคยถึง นะครับ20นะ20นู่นนะ 20.40 โวลต์นะครับ อันนี้เขียนว่า21ถ้าเต็มแล้วก็21แน่นอนนะครับโวลต์ไม่น่าจะขาดนะครับ นะฮะ 20.40 โวลต์นะครับ ก็ถือว่าได้มาตรฐานนะครับ เพราะบางทีเนี่ยไฟไม่ถึงออกยากนะครับ เพราะนั้นโอเคนะครับตัวแบตเตอรี่นี่หนักด้วยนะฮะมีมาตรฐาน แล้วก็ผมจับดูแล้วถนัดมือนะครับตัวนี้ก่อน ลองใช้ตัวนี้ลองทดสอบกันเจาะ นะครับเดี๋ยวผมลองเจาะไม้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองเจาะไม้ดู เอาตัวนี้ออกก่อน นะครับ ใช้สว่านเจาะเหล็กนี่แหละครับ ลองเจาะไม้นะครับ ผมก็ลองจับดูนะฮะเจาะไม้ดูว่า สบายๆนะครับอันนี้เจาะไม้ง่ายๆนะฮะเราไม่ต้องชิ้นไม้ ไม่ต้องใช้ชิ้นไม้ใหญ่นะครับอันนี้คือสว่าน เดี๋ยวเราจะลองมาเจาะเหล็กตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะทดสอบเจาะเหล็กนะครับด้วยดอกสว่านเก่าๆนี้นะครับไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า อันนี้ความหนาของเหล็กก็ประมาณ 5-6 มิลนะครับ ครับ ก็สามารถที่จะเจาะได้สบายๆนะครับแต่ว่าเหล็กนี่หนามากนะครับ แต่ดอกสว่านก็ของเก่าๆไม่ค่อยคมมากนะครับ โอเคนะครับ XCORT นะครับ XCORT สว่าน ใช้ไร้สายนะครับ 21 โวลต์ โวลต์ก็ตรงกันนะครับ เราก็สามารถ ที่จะปรับนะครับความเร็วรอบได้นะครับ เราก็สามารถขันสกรูได้อีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขันสกรูให้ดูนะครับ นี่นะฮะตัวนี้นะฮะ ขันสกรูแล้วก็ หมุนนะฮะให้มาอยู่ตรงขันสกรูนะครับ เห็นไหม เจาะไม้นะครับลองขันสกรูเย็บไม้นี่ติดกันนะครับอันนี้เป็นสกรูเจาะเหล็กนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆฮะ พลังสูงมาก พลังเยี่ยมมากนะครับ ครับวันนี้ครับเราก็ได้นำเสนอสว่านไร้สายยี่ห้อ XCORT ใช้ดีนะครับ มันมีไฟด้วยโอเคครับครับนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ